ก็ เสร็จแล้วนะครับเมนู หมูพวงแจ่วปลาร้านะครับเพื่อนๆหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับ หมูสันคอนะครับ สามร้อยกรัมหั่นเป็นเส้นนะครับเพื่อนๆหั่นเป็นเส้นๆนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับมาหมักหมูกันเลยครับเพื่อนๆสามเกลอประมาณยี่สิบกรัมนะครับ เม็ดผักชีหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่งช้อนชา น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้เครื่อง ซึมลงสู่เนื้อหมูของเรานะครับเพื่อนๆ เมื่อเราคลุกเคล้าหมูได้ที่นะครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนำหมูของเรานะครับ ไปแช่เย็นทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ครบครึ่งชั่วโมงครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้นะครับมาเสียบหมูพวงกันเลยครับเพื่อนๆไม้ที่เราใช้เสียบนะครับก็จะเป็นก้านมะพร้าวนะครับอ่อนๆนะครับเพื่อนๆ หรือจะใช้ตอกก็ได้นะครับในการเสียบ หรือจะใช้เป็นไม้แหลมก็ได้ครับไม้เสียบลูกชิ้นนะครับไม่ต้องทำเป็นพวงวงกลมก็ได้นะครับ เสียบห้อยๆนะครับสามชิ้น สามถึงสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ มัดเป็นพวงนะครับ เราเสียบหมูพวงกันจนหมดเลยนะครับ เราก็ เสียบหมูพวงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับนำหมูพวงของเรานะครับไป แขวน ผึ่งลมทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆเพื่อให้หมูเขาแห้งนิดนึงนะครับก่อนนำไปย่าง ขั้นตอนนี้นะครับเราก็นำหมูพวงของเรานะครับ มาแขวนผึ่งลมทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงครับเพื่อนๆ เพื่อให้หมูนั้นแห้งนะครับก่อนนำไปย่างหรือจะทอดก็ได้นะครับ อีกครึ่งชั่วโมงเจอกันครับ ขั้นตอนนี้นะครับมาทำแจ่วปลาร้ากันครับเพื่อนๆนำพริกชี้ฟ้าแดงหอมกระเทียมนะครับมาคั่วไฟอ่อนๆให้หอมเลยครับเพื่อนๆคั่วให้สุกเลยครับ เราก็คั่วพริกหอมกระเทียมนะครับสุกแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนำพริกหอมกระเทียมไปทำแจ่วปลาร้ากันเลยครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้นะครับมาทำแจ่วปลาร้ากันครับเพื่อนๆนำพริกหอมกระเทียมนะครับที่เราคั่วแล้ว นำมาตำเลยครับ
เดี๋ยวจะทำ
เราก็โขลกพริกหอมกระเทียมละเอียดนะครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะครับนำปลาร้ามาใส่เลยครับ
เย็นนี้
ปลาร้าที่เราใช้ก็เป็นปลาร้าปลาสร้อยนะครับก็ใส่ลงไปเลยครับเพื่อนๆ ปลาร้าก็ประมาณสัก สามร้อยกรัมนะครับ
มีอะไรตายอ่ะ
แล้วก็โขลก ให้เข้ากันครับ แจ่วปลาร้านะครับ ตามด้วย
ประมาณหนึ่งหนึ่งช้อน
ผงชูรส หนึ่งช้อนชา เพิ่มความนัวนะครับเพื่อนๆ ก็ชิมรสนะครับ ก็ เป็นว่าเสร็จนะครับแจ่วปลาร้าของเราขั้นตอนต่อไป ไปทอดหมูกันเลยครับ ก็ เสร็จแล้วครับเมนู หมูพวงแจ่วปลาร้านะครับเพื่อนๆหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับก็กินแนมกับผัก กระถินนะครับ ก็หมูปลาร้าของเราก็หน้าตา น่ารับประทานมากครับ กินคู่กับแจ่วนะครับ เมนูนี้เพื่อนๆสามารถไปทำกินทำขายกันได้นะครับสูตร หมักหมูรสเด็ดจริงๆครับ ต้องขอตัวไปรับประทานกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ